สวัสดีครับสวัสดีพี่พทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทีทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ีที่328กันแล้วนะครับพี่พี่ก็ถ้าหาพี่พี่นะครับผมทันใดเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สําคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมและสําหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมพระเครื่องจากทางช่องนะครับหรือว่าสนใจอยากที่จะชอบบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ Li น์แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่โอไอพีทีคิวนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์0 9 0 3 2 5 1 0 9 6ตรงตามด้าน ผมสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมกองง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมสนใจเป็นหมายเลขไหนก็สามารถจดหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับและก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับว่า EP นั้นเป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมจะพิมพ์ลายมาบอกผมนะครับผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วแจ้งว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมและ ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมของพี่ๆนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายกันที่1กันเลยนะครับผมรายกันที่1ึใน EP นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขหนึ่งใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา550บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมเนื้อหาโมเสกเดิมๆแบบนี้นะครับ550บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับพระสมเด็จหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่พี่องค์นี้นะครับนี่นะครับผม550บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสนใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่พีเอฟซีนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหมายเลข2ใน EP นี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการใหม่ที่2แล้วนะครับรายการัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผม100ปีนะครับผมจังหวัดธนบุรีนนทบุรีนะครับ พศที่จดสร้างเป็นพศ2539นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับรุ่นครบร้อยปีนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับผมองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC จากทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเรียนข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงพ่อเยี่ยมวัดสะพานสูงนะครับรุ่น100ปีนะครับผมนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากดูรู้เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไปที่ Line แอดนะครับผม1 7 4 o i p t q นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็090 325 1096นะครับเหรียญนี้จะตอบเป็นหมายเลข2นะครับพี่พี่ตอบเป็นหมายเลข2นะครับนี่นะครับผมรุ่น100ปีนะครับผมสวยสดงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลข3นะครับราคาแบ่งปัน500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เปลียนข้าวหลามตัดนะครับผมลงอย่างวัสนพานสูงปีพศ2539นะครับผมรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นตรากุดนะครับผมมหาปราบนะครับครอบจักรวาลนะครับผมหลวงู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนะครับผมนครปฐมนะครับนี่นะครับผมปลุกเสกโดยหลวงู่เพิ่มเลยครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมหมายเลขที่4นะครับรายการนี้นะครับผมผมได้รับมาคล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับพี่ นี่นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนําตะกรุดออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสําหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับนี่นะครับผมถ้าใรอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันที่ไลน์แอดได้เลยนะครับตะกรุดนะครับผมนี่นะครับมหาปราบนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกาญบางแก้วนะครับผมนี่นะครับผมลองดูเนื้อตะกรุดกันชัดๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้นะครับถ้านดดสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมตะกุดมหาปราบหมายเลขที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเดที่ผมได้มาเลยนะครับผมสําหรับองุงนี้นะครับสาหรับตะกุดดอกนี้นะครับผมเนี่ยนะครับตะกุดมหาปราบนะครับผมครอบจักรวาลนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมปลูกเสกโดยหลวงปู่เพิ่มนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับราคาแบ่งปัน600บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขห้านะครับผมหมายเลขห้านี่ก็จะเป็นแหวนหลวงปู่ดูนะครับผมพระพรมปัญโยนะครับผมวัดสะแกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมรายการใหม่ที่5นี้นะครับผมแหวนวงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500บาท,บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรั 500. บแหวนหลุดูนะครับผมวัดสากแกนะครับผมนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆแหวนหลุระดูวัดสากแกนะครับผมสีอยุธยานะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันเนี่ยชัดๆเลยนะครับผมใหม่เลขที่5นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแหวนกูดูนะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับมี่จะเป็นหัวแหวนนะครับผมถ้าใครถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมวงนี้นะครับ ี๋ยวผมขออนุญาตสวมให้พี่ๆดูนะครับผมจะสวมเป็นนิ้วกลางแล้วกันนะครับอันนี้จะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับพี่ๆน่าจะประมาณ54ขึ้นไปนะครับผมนี่นะครับผมผมนิ้วน้อยนะครับผมนิ้วผมเล็กนะครับก็ท่านใดนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแหวนวงนี้นะครับผมแบ่งลงปุ๊ดวัตส์แกนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาจะครับผมจะเป็นแหวนเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญยันดวงนะครับของหลบปูดูนะครับพศ2526นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมเหรียญยันดวงหลบปูดูหมายเลข6นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ5 5าบาทเท่านั้นนะครับพี่พี่หบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสําหรับเหรียญยันดวงหลบปูดูนะครับผมถ้าในถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ อันนี้อยู่ในเรี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมวัดสากแกน,นยนยนกนะครับเป็นเหรียญยันดวง 25, 26, นะครับผมปีพศ2526นะครับสวยๆเดิมๆเ,เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ออ6แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน550บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับผมนี่จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพร้อมกรอบนะครับรายการหมายเลขที่7นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่พีเอฟซีนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผม600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสําหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิม์ใหญ่นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่พี่นี่นะครับผมสวยๆเดิมเดิมเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับพี่พี่รายการนี่นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข8นะครับผมหมายเลข8นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมดวงดีนะครับเหรียญดวงดีหลวงปูมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมรายการที่8นะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับ รายการหมายเลขที่8ที่แบ่งปันให้ในราคานะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด่างหลวงพ่อโด่งเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญคมๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะครับผมปี67นะครับผมต่อโคดหมายเลข2 1 8นะครับด้านหลังก็จะเป็นพญานาคเจ็ดเสียนนะครับผมนี่นะครับผมพระราชวัชธรรมมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่8นะครับราคาแบ่งปัน600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับผมสหรับรายการหมายเลขที่9นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไค้นะครับถ้าหากมีเสียรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมปิดตาหลวงปู่ไค้นะครับผมหมายเลข9นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมเอฟซีทางช่อง u t u b e นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับพรับปิดตานะครับผมลปูไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่นะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามไหมครับผมสําหรับรายการหมายเลขที่เก้านี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมถูกใจท่านใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดีโอไอพีทีคิวนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่10นี้นะครับผมก็จะเป็นหลวมพ่อเงินนะครับผมพิมพ์คอเอลนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผม400บาทนะครับ400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสําหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมพิมพ์คอเอลนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าใด้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปัน400บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมหมายเลขที่11นี้จะเป็นเหรียญเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสากแกนะครับปี2531นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งการให้พี่ๆนะครับผมในราคา550บาทเท่านั้นนะครับผม550บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับผมปีพศ2531นะครับผม วัดสาแกสีอยุธยานะครับสวยๆํามเดิมแบบนี้เลยนะครับผมพระพรมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดส่าแกนั่นเองนะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลียมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามเลยครับผมองคนี้นะครับราคาแบ่งปัน550บาทเท่านั้นนะครับผมท่าใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสําหรับหมายเลขที่11นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมหมายเลขที่12นี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โตนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพิมพ์จมโบสองนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้พี่พี่นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ550บาทเท่านั้นนะครับพี่พี่น่นะครับดูผิวดาเดิมนะครับพี่พี่มีเส้นเกษาของหลวงพ่อนะครับอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผมมีฝั่งตะกุดนะครับสวยสวยเดิมเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสําหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โตวัดประตูชิมพีนะครับผม พิมพ์จัมโบ้สนะครับผมเนื้อหามโมสารเดิมๆแบบนี้นะครับรายการหมายเลขที่12แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับนี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม550บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมอิสตอริโกนะครับผมวัดละหันไล่จังหวัดระยองนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับผมราคาแบ่งปัน450บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ าในสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่พรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นเหรียญเสมา8ดรอบนะครับผมในรายการที่13นี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับสวยสดงดงามครับผมรายกรถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข14แล้วนะครับผมรายการที่1 4นี้จะเป็นเหรียญหลวมพ่อเกษมเขมมะโกโนะครับผมสำนักสุสานไตรักจังหวัดลำปางนะครับ พีพอส2517นะครับพี่พี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขที่1 4นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหน้าตรงนะครับผมเหรียญรูปไข่นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมบรัชโนะครับผมสำนักสุสานไตรักจังหวัดลำปางปี17นะครับนี่นะครับผมผิวดมเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพีพศส5องนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมบโัรนะครับผม สวยส่วนงดงามแบบนี้นะครับผมในรายการใหม่เลขที่14นี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม4 5 0บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟันอาจารโรนะครับผมหมายเลขที่15นี้นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟันอาจารโรรุ่นแรกนะครับผมสิทธิฐานอากาศสร้างถวายนะครับผม รายการนี้นะครับผมออกเมื่อปีพศ2507นอะครับองนี้แบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่พี่0บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสําหรับเหรียญพระอาจารย์ฟ้านาจาโรนะครับผมสิทธฐานอากาศสร้างถวายนะครับผมนี่นะครับผิวดาเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆี่ท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม เป็นรุ่นแรกนะครับผมปีพศ2507นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองนี้นะครับผมนี่นะครับ7 0 0บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสําหรับหมายเลขที่15นี้นะครับรายกรถัดมาครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองคนะครับผมหมายเลข16องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสําหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมผิวดิมเดิมรายการนี้นะครับหมายเลขที่16นะครับผมราคาแบ่งปัน400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับหอมเรียมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข17นะครับผมอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับเป็นรุ่นที่1นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับรายการหมายเลขที่17นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่พี่นะครับผมในราคา450บาทนะครับพี่พ450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามนะครับพี่ๆี่ผิวดเดิมแบบนี้นะครับผมสําหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยสดงดงามครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่18นะครับผมหมายเลขที่18นี้ก็จะเป็นเหรียญฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมของพระครูยันวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเข่าบันไดอิดนะครับปีพศ2 5 0 3นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อแดงนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการหมายเลขที่18นี่ครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม f c ทางช่องนะครับผมในราคา500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเรียนนะครับผมพระครูยันวิลาศนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอินนะครับนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมทองแดงรมดํานะครับ รายการหมายเลขที่18นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมสําหรับรายการ19นี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไป่นะครับผมวัดกําแพงนะครับผมปีพศ2478นะครับพศ2478นะครับผมสําหรับจอบหลวงพ่อไป่วัดกําแพงนะครับผม รายการหมายเลขที่19นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมเอฟซีทางช่อง u t u b e นะครับผมในราคา5 0 0บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับจบหลวงพ่อไผ่วัดกำแพงนะครับผมหมายเลขที่19นะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับผมดูผิวดมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมที่ระลึกนะครับผมปีพศ2478นะครับ วัดกำแพงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายกันถัดมาครับผมจะเป็นปิดตามหาอุตโมนะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับปิดตามหาอุตโมนะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดรหันไล่นะครับปีพศ2อ1 8นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีเดียวกับเหรียญ อเสมา8รอบหรือเปล่านะครับผมแต่พระปิดตารายการหมายเลขที่20นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา500บาทนะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผมสําหรับรายการหมายเลขที่20นี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมถ้าาหมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่พี่ทุกท่านมานที่นี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นรายการนะครับผมหมายเลขที่20นะครับผมใน EP พีนี้แล้วนะครับถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับชาบูชาไปแล้วได้รับราที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่20นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน500บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมสําหรับหมายเลขที่21นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับผมอันนี้จะอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ700บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขที่21นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับอันนี้จะเป็นเื้อทองแดงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับพศศ .503 นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่21นะครับถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอช่อบูชากันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่นะครับผมสวยสวยเดิมเดิมนะครับพี่ๆหมายเลขที่21นี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อปลานะครับผมจะเป็นพิมพ์ทรงไข่หางพวงนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม700บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผม700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสําหรับหมายเลขที่22นี้นะครับนี่นะครับผมสวยสดงดงามนะครับผมหลวงพ่อปานที่มีทรงไก่หางพวงนะครับด้านหลังนะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆผงอุดนะครับผมนี่นะครับ ถูกใช้เท่าไหรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายไที่23นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปุโตนะครับผมปีพศนะครับผมพศ .2516 นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสําหรับเหรียญหลวงปุโตนะครับผมวัดประดูชิมพลีนะครับผมปีพศ2516นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมหลังยันดวงนะครับปีพศ .2516 นะครับ่านไดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขที่23นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่24นะครับผมอนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพู้ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับพี่พี่0บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิตาหลวงู่ใไขว่าเชิงเลนหมายเลขท่ี่24นี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสนใจอะไรก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่พรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่24แล้วนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม5 0 0บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมขรรภูโตวัดประดูฉิมพรีนะครับผมจะเป็นเนื้อผงเกสอนะครับนี่นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่25ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้สอสอนในราคา500บาทเท่สสานั้นนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพรีนะครับผมเนื้อผงเกสรอนนะครับ นี่นะครับผมสวยเดิมเดิมนะครับพี่ๆผิวดเดิมเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับนี่นะครับผมวันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมหากสนใจก็อย่าลืมแจ้งนะครับผมเป็นหมายเลขนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย EP นะครับสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่พี่นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่25นะครับผมใน EP นี้นะครับ รับปิดตาพิมพ์จำโบนหนึ่งนะครับผมปุโตนะครับผมเนื้อผมเคสอนนะครับก็สําหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับ แล้วสําหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจอยากที่จะเชอาบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ l ล n e แอดตรงด้านบนนี้นะครับแอดหนึ่งเจ็ดสี I ่โอไอพีทีคิวนะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ศูนย์เก้าศูนย์สามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับ ผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ